สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับไอซ์ icepadie แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้อย่างที่เห็นค่ะว่าไอซ์ไม่ได้ฉายเดียวเหมือนเคยนะคะ เพราะวันนี้ไอซ์มากับสวีทนั่นเอ
เย้สวัสดีค่ะ
ง
จริงๆแล้วชื่อหวาน
ก็วันนี้นะคะที่ต้องมีสวีทมาเนี่ยนะคะ เพราะว่าเราสองคนนะคะจะมาลองของใหม่นั่นเองค่ะ ก็คือนี่เลย CA นะคะ Color Match Shield CC Cream นั่นเองค่ะ
ขอถามก่อนเลยค่ะว่า CC คืออะไร
คำถามดีค่ะ CC นะคะมันก็ย่อมาจากคำว่า Color Correct นั่นเองค่ะ Color Correct คือ
คือการทำให้สีผิวสม่ำเสมอ
ถูกต้องค่ะ CC Cream เนี่ยมันทำให้สีผิวที่ผิดเนี่ยทำให้ถูกต้อง
ค่ะ
สีผิวที่หมองคล้ำหรือว่ารอยดงรอยแดงอะไรเงี้ยมันจะช่วย correct ทำให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย CC Cream เขาก็ออกมา 2 ตัว เป็นสีม่วงกับสีเขียวนั่นเอง สีเขียวนะคะก็จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Anti Redness ค่ะ
แล้วก็สีม่วงนะคะ ชื่อ Anti Dullness ค่ะ
ไอซ์เนี่ยเป็นคนที่ผิวค่อนข้างขาว ไอซ์ก็จะเลือกใช้สีเขียว เพราะว่าสีเขียวเนี่ยมันจะทำให้ผิวนั้นมันดูยิ่งขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้น แล้วก็พวกคนที่ขาวๆเนี่ยจะมีพวกปัญหาพวกแบบรอยดงรอยแดงมันจะเห็นชัดมากๆ และสีเขียวเนี่ยมันตรงข้ามกับสีแดง มันก็จะเหมือนแบบไปหักล้างกันนะคะ
แล้วก็ส่วนของหวานค่ะ ใช้สีม่วง เพราะว่าหวานเป็นคนผิวเหลืองเลยเลือกสีม่วงมาเพราะเป็นสีคู่ตรงข้ามกับสีเหลือง มันจะทำการแบบ correct สีผิวของเรา แล้วก็ทำให้ผิวของเราอ่ะดูแบบขาวอมชมพูมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ซึ่งวันนี้นะคะที่ไอซ์ชวนสวีทมานี่ก็เพราะว่ามันมี2สีไงเราก็อยากจะมาลองให้เห็นความแตกต่างกันไปเลยว่าสีผิวคนละแบบเนี่ยใช้คนละสีมันก็ให้ผลลัพธ์ที่แบบออกมาได้แบบสวยเหมือนกันเลย นี่คือหน้าของเราสองคนคือหน้าที่ได้ทำการลงอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้ลงรองพื้นไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ พื้นฐานดูเป็นคนผิวหน้าดีมากเลยจริงแบบ
ใช่ชุ่มฉ่ำมีประกาย
โอเคงั้นก็ไม่รอช้าแล้วค่ะเดี๋ยวเราสองคนจะมาลองอันนี้ให้ดูกันเลยไปเลยโอเคแล้วตอนนี้ก็มาอยู่กับเราสองคนแบบหน้าสดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองลงให้ดูกันเลยว่าลงบนผิวของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ
โอเคค่ะ ของหวานเป็นสีม่วงนะคะ เดี๋ยวจะลองทดลองเนื้อให้ดู นี่เป็นแบบนี้เลย
บีบออกมามันก็จะเป็นสีม่วง ของไอซ์ใช้เป็นสีเขียว มันก็จะเป็นแบบม่วงพาสเทลกับเขียวพาสเทลอะเนอะ
ใช่ แล้วก็กลิ่นก็แบบหอมดี
แบบ
แล้วก็เนื้อก็นุ่มๆ
ดูในกล้องดูแบบแทบไม่เห็นความต่างเพราะมันจะแบบเป็นสีพาสเทลอะ กลิ่นหอมจริงๆด้วยเนาะ พอมันเป็นสีพาสเทลอ่ะมันก็จะมีความที่เหมือนแบบขาวอ่ะพอทาแล้วมันก็จะดูขาวขึ้นอ่ะ
รอยดำๆคล้ำๆก็ดูแบบสม่ำเสมอกันมากขึ้น
ของไอ้อะมันจะเป็นสีเขียวคือสีเขียวมันจะตรงข้ามกับสีแดงไงคะมันก็จะแบบว่าช่วยทำให้พวกรอยแดงอ่ะดีขึ้น เฮ้ยความดีคือมันไม่วอกนะ
อืมไม่ว่า หอมอ่ะ ได้แล้ว
ทำไมของสวีทเห็นความเป็น แดงชัดอะ
ดูสองข้างนะคะ แสดงว่าอันเนี้ยสีม่วงเหมาะกับผิวสองสีมาก เพราะว่ามันแบบช่วย
เฮ้ยสวีทมันดีอะ
ปรับสภาพผิวให้แบบดีขึ้นเยอะเลย
คือหน้านี้แบบดีมากอะคือทำไมอะดูดิ
Before after ไม่ต้องใช้ Photoshop
before นี่คือ before after ซึ่งของไอแบบก็จะขาวขึ้นอีกนิดหน่อยเพราะคือจริงๆคุณไอขาวค่อนข้างขาวมากอยู่แล้วมันก็เลยแบบจะไม่ได้เห็นความขาวที่โดดเด่นขึ้นชัดแต่ก็เห็นได้ว่าพวกแบบรอยแดงนะแบบดูใกล้ๆพวกรอยแดงต่างๆมันก็จะหายไปรอยคล้ำอะไรอย่างเงี้ยก็หายไปคือเราสองคนอะค้นพบว่านี่ค่ะพอมันบีบไปบนมือใช่ไหมคะมันก็จะเป็นสีเขียวปกติแต่ว่าตอนเราปาดไปปุ๊บอะมันจะกลายร่างจากสีเขียวกลายเป็นสีเนื้อ
มีแบบเหมือนเป็นสีเนื้อบางๆ
ใช่ นี่แหละคือเหตุผลที่มันอยู่บนหน้าเราแล้วมันไม่ลอย เนี่ยมันมีความเป็นสีแบบ
เนื้อแดงๆ
เนื้อเนื้อแดงแดงเนื้อเนื้อแดงแดงเอาเป็นว่ามันกลืนไปกับผิวแล้วกัน ใช่ คือถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าไม่ได้หน้ามันมากเนี่ยก็สามารถออกมาใช้ชีวิตต่อได้เลยด้วยซ้ำไป เพราะมันแบบไม่ได้มันเลย เนอะ
งั้นอันนี้ก็ดีมากเลยดีเพราะว่าแบบถ้าสมมติรีบๆอย่างเงี้ยแบบวันไหนรีบออกไปทำงาน ก็แบบถ่ายแค่ตัวนี้ก็อยู่เลย
จริง ใช่ เป็นวันหน้าเบา แต่ก็ไม่เบานะ
เขากันแดดด้วยใช่ไหม
ใช่
SPF 30
มีการกันแดด SPF 30 PA บวกบวกบวก และหน้าไม่ลอย และใช้ตัวเดียวได้เลย
คิดว่าไม่น่าจะมันคิดว่าตอนบ่ายน่าจะแบบอยู่
น่าจะอยู่ เอาอยู่เอาอยู่
น่าจะอยู่
เฮ้ยหน้าดี หน้าดีขึ้นมาแล้ว
ผิวดูสุขภาพดี
ผิวดูสุขภาพดีแบบไม่โบ๊ะ ไม่โป๊ะ ไม่ลอย ไม่วอก
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ถือว่าดี
แบบตอนแรกที่แบบแถวๆนี้ที่มันจะมีสีผิวไม่สม่ำเสมอกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดูดีเลย
ก็ดูดีเลย เดี๋ยวเราก็จะแต่งหน้ากันต่อด้วยความเร็วสูงเลยละกันนะ นี่ใช้แป้งอันนี้นะคะ ก็คือของ CA เหมือนกัน Brow Liner นะคะของ CA เหมือนกัน
Liquid Eyeliner นะคะของ CA เหมือนกันเลย
ลอกกันบ้าน
ดัง
Vibrant Moist Lipstick RS 405
ชมพูปุ๊กปิ๊ก หอ ชมพูมาก แจ่มมาก Summer
Summer
Summer Summer มากๆจริงๆ
โอเค เสร็จแล้วนะคะ ลุคของเราสองคนที่จะไปเริงร่าท้ารมร้อนนะคะ ก็นี่แหละก็คือเป็น REVIEW CC Cream ของ CA นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งได้ลองกันเป็นที่แรกเลยนะคะ ถามดีกว่าว่าสวีทรู้สึกยังไงกับมันให้คะแนนเท่าไหร่
ให้ไป เท่าไหร่ดี9แล้วกัน
9
เพราะว่าเราอะชอบตรงที่แบบว่ามันช่วยเรื่องแบบผิวให้มันสม่ำเสมออะแล้วก็ไม่ต้องแบบใช้รองพื้นหรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆเพิ่มเติมอีกเท่าไหร่อะไรอย่างนี้แต่ว่าอาจจะแบบหักไป1คะแนนเรื่องแบบปกปิด
อ๋อ
บางพื้นที่เช่นเราเป็นคนมีแบบใต้ตาหรือตรงที่แบบมีจุดด่างดำอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบหักเรื่องปกปิดไปแบบเหมาะกับวันใช้แบบธรรมดา
อ๋อ อ๋อ วันง่ายๆอืม
ทำงานเจอเพื่อนหรืออะไรเงี้ยวันชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยค่ะเหมาะสม
เออ โอเคถามไอก็ให้9เท่าหวานละกันก็แบบนั้นเลยเป๊ะ
แบบเอ้าลอง <laughs> โอเคซื้อได้ที่ไหนมั่งอยากรู้
อ๋ออันนี้คือซื้อที่ไหนบ้าง อันนี้ก็คือซื้อได้ที่ CA เคาน์เตอร์ CA ทุกสาขาเลย แล้วก็พวกแบบวัตสันนี่เขามี CA แล้วก็ให้ทายราคา ยากอะ
490
ผิดค่ะ ราคาเพียง 350 บาทเท่านั้นค่ะ โอเค ก็วันนี้ต้องขอบคุณสวีทมากเลยที่แบบมาร่วมทดลอง CA อันใหม่นี้ไปกับไอซ์นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูได้ตามที่บอกนะคะ แล้วก็จริงๆสวีทอะมีเพจของตัวเองด้วยค่ะ ให้นางโปรโมทตัวเองนิดนึง
อ๋อก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะเข้าไปติดตามชื่อเพจไอรีนะคะ AILI ที่ใน Facebook ค่ะ
ก็วันนี้พวกเราสองคนไปกันแล้วนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายค่ะ